ข่าวดีสำหรับร้านเสริมสวยที่มีหน้าร้านร้านทำเล็บร้านต่อขนตาร้านนวดหน้า มีหน้าร้านอยากเพิ่มรายได้อีกหนึ่งช่องทาง วันนี้ Kruning มีโปรเจกต์นี้มานำเสนอค่ะ
คอร์สยอดฮิตที่คุณมีติดร้าน จองคิวเรียนกันไปถึงปีหน้าแล้วค่ะไปอีก
แจก
สี่ เทคนิคในคลาสนี้ เอาไปสร้างรายได้อีก สี่ ช่องทางเลยค่ะสอนนวดหลัง
ค่ะ
นวดสะบักแก้อาการไหล่ติดออฟฟิศซินโดรม นวดไหล่คลายเส้น รีดโค้งคอ ลูกค้าที่สถาบันบอกว่าฟินมากๆเลยคนเป็นออฟฟิศซินโดรมกันเยอะ
ค่ะ
อาจารย์เลยแถมวิชานี้ให้กับในคลาสด้วยค่ะ ลูกศิษย์บอกว่าอาจารย์คิดได้ยังไงเนี่ยคลาสนี้สุดพรีเมียม ไม่ต้องไปเรียนจ่ายแยกหลายวิชาค่ะ จากนั้นก็ขึ้นนวดศีรษะเคลียร์คลึงดึงกดจุดสระผมไม่เป็นนวดศีรษะไม่เป็น
ค่ะ
ก็ทำได้ตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ ผ่อนคลายสุดๆ ลูกค้าติดธุรกิจเติบโตแน่นอน แอบแถมทำทรีทเมนต์แล้วก็ลงเคราตินด้วยนะคะ เจ้าของร้านไหนยังไม่มีทรีทเมนต์นี้ถือว่าเอานะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจและอยากจะปรึกษาอาจารย์ยินดี ให้คำปรึกษาตั้งแต่เริ่มต้นการหาซื้อการตกแต่งร้านและการทำคลิปวิดีโอทำสื่อออนไลน์ครบจบที่นี่เลยใครที่วางแผนเปิดร้านอยู่สอบถามมาได้นะคะ
ของ ค่ะ
The Magic Academy สถาบันพัฒนาสุขภาพและความงามครบวงจร รังสิตปทุมธานี